เรามาฟังเสียงทั่งโบราณของเยอรมันนะครับ ทั่งตัวนี้ผลิตในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวจะเคาะให้ฟังนะ มาฟังเสียงลูกเหล็กกันนะครับ ขายอยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจโทรมาซื้อได้ครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดหก สามหนึ่งหนึ่งห้าครับ หรือถ้าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอดสามร้อย A เล็ก L เล็ก V เล็ก J เล็กนะครับ ทั่งตัวนี้ยาวจากหางถึงเขานะครับ สิบหก นิ้ว สูง หก นิ้วนะครับ หน้าทั่งเรียบเนียนไม่แอ่นนะครับ ขอบเหลี่ยมคมนะครับ หน้าทั่งกว้าง สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้หนัก ยี่สิบ กิโล มีตัวเดียวนะครับ